จะไปไหนนะ
อะไร
ไปไหน
เอ้าตัดหญ้าดิยังตัดไม่เสร็จเลยนะ เมื่อคืนเมื่อวานมืดมืดก่อน
มาแต่งชุดเลย
อ้าว เมื่อวานเนี่ยกูแต่งเป็นกางเกงธรรมดาเสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นแล้วพี่เขาบอกว่าให้ใส่ให้มิดชิดหน่อยเขาบอกว่ากันมันกระเด็น
เออ แล้ววันเนี้ยไหนไม่ชิดยังไง ไหนไม่ชิดยังไง
เนี่ย ขายาว
อะไรหน้าหน้า
นี่ นี่ยันถุงมือเลยนะ แล้วหน้านี่
หน้าเอา
นี่ เดี๋ยวใส่แว่นด้วยพร้อม
เฮ้ย
แต่แว่นไม่ต้องใส่ก็ได้มั้ง
เนี่ยมันมีที่กันแล้วเออ
เนี่ยมันมีที่กันเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดเลยวันนี้
เออ
เฮ้ย
เออเอา
พี่พี่พี่ว่าโอเคยังชุดเนี้ย
เออ
รองเท้าบูทนี่ถุงมือ
เม้นมาเม้นมา
อ่ะเม้นมาพี่
เออเอาเม้นให้มันหน่อย
พี่เม้นมาเลย
เอา เม้นให้มันหน่อยแม่งท่อแต่งด้วยเฮ้ย เฮ้ยท่อแต่งด้วยนะ เฮ้ยตัดท่อแต่งด้วยนะ
เออ
โอ้ โอ้เออเอาเอา ปีนสายถึก เออเอาเออเออเออ เออ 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 เออเก่งว่ะเออ เออเอาเอา เอาเข้าไป นั่นนั่น นั่น